DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าพอดแคสต์ Podcast ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลกจัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ สวัสดีค่ะพอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้ามาอัปเดตกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เช่นเคยนะคะวันนี้อยู่กับดิฉันเพลินพิกนิตรมอนนักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชํานาญการจากกลุ่มงานแผนและส่งเสริมภาพลักษณ์สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้าวันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปคุยกันเรื่องนวัตกรรมใกล้ๆตัวค่ะหลายคนนะคะอาจจะไม่คิดว่านเนี่ย เรียกว่านวัตกรรมด้ยซ้ํานะคะจริงๆแล้วค่ะนวัตกรรมเนี่ยอาจจะไม่จําเป็นต้องเป็นเทคโนโลยีอะไรที่ซับซ้อนนะคะบางทีแค่เป็นสิ่งใหม่แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงเรียกว่าเป็นนวัตกรรมแล้วค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นนวัตกรรมที่มีประโยชน์นะคะกับมนุษยชาติของเราอีกด้วยค่ะเรื่องนี้นะคะต้องคุยกับตัวจริงเสียงจริงค่ะวันนี้นะคะเรามีตัวแทนนะคะจากบริษัท Nova Tech Health Care จำกัดนะคะเป็นผู้ประกอบการค่ะที่ได้รับรางวัล PM Award ในปีล่าสุด ในประเภทสินค้านวัตกรรมยอดเยี่ยมนะคะหรือว่า best innovation ค่ะในสาขาสินค้านวัตกรรมทั่วไปค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะน่าสนใจมากค่ะเป็นวัสดุปิดแผลแบบ advance d wound dressing ค่ะบอกแค่นี้นะคะหลายคนอาจจะคิดว่าเอเป็นทัศตยาเวลาเรามีแผลอะไรอย่างนี้หรือเปล่าจริงๆมันมีอะไรที่มากกว่าน,นั้นค่ะ แล้วก็สิ่งนี้เนี่ยเรียกว่าเข้าขายเป็นนวัตกรรมนะคะการันตีด้วยรางวัล PM Award ค่ะรายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะขอต้อนรับเพสัชกรอดีสรอ,อาภาสุธิรัตน์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทโนวาเทคเฮลท์แคร์จำกัดสวัสดีค่ะคุณอดีสรสวัสดีครับค่ะก่อนอื่นนะคะอยากให้คุณอดีศรลองเล่าให้เราฟังหน่อยนะคะว่าตัวสินค้าเนี่ยออมีนวัตกรรมที่สามารถช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของเรายังไงอะคะ่ะ กับตัวสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่เราสร้างจากนวัตกรรม2ชนิดนะครับ <ขา S 1> ชนิดแรกก็คือ<บ>เป็นนวัตกรรมที่ทจักข้าวเป็นเอาเ,อาเราข้าวมาเลี้ยงแบคทีรียเลี้ยงข้าวเอาข้าวมาเลี้ยงแบคที ria แล้วก็ให้แบคทีรียสร้างเป็นเส้นใหญ่เส้นใหญ่เส้นใ่เซลลูโลสนะซึ่งสังเกตว,ว่ามันก็เหมือนเส้นใหญ่ผ้าผ้าฝ้ายเนี่ยฝ้ายก็เป็นเซลลูโลสแต่ทีงว่าถ้าเป็นในระฝ้ายเนี่ยเส้นใหจะเ,เห็นเส้นใหญ่ๆ แล้สังเกตว่าถ้าแบคทีเรียหนึ่งตัวเนี่ยเรามองมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นถ้าแบคทีเรียสร้างเส้นใยหนึ่งเส้นออกมาเนี่ยยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่มองไม่เห็นนะเมื่อเส้นใยเหล่านี้สร้างออมาเนี่ยแบคทีเรียขนาดไมโครนะก็จะสร้างเส้นใยกับนาโนแล้วเส้นใยนี่ก็ทับ เป็นแผ่น,หนเหมืนะอนกับเลี้ยงไหมนะฮะเลี้ยงไหมแล้วก็ไหมก็จะสร้างใยไหมออกมาแล้วเขาทําเป็นแผ่นออกมาแล,แล้วสั้นก็ไมเป็นเส้นใยแล้วาจะเส้นใยนานโน<ะ>ไบโอเซอลล์อสนะครับแล้วเราก็มาผสมผสานกับนาโนอีกตัวหนึ่งคือนาโนซิลเวอร์<ะ>ซึ่งเป็นนาโนซิลเวอร์ที่มีสีนะเราเอโพติเนนาโนซิลเวอร์จนะมีลายเลขนานเราทำนาโนซิลเวอร์ที่มีสีโดยเราได้รับการถ่ายทอด เทคโนโลยีตัวนี้มาจากที่คณะวิศาสรรมจุฬาลงกรมาาลนะครับแล้วก็ทำซิวเวอร์ตัวนี้นี่ออกมาเนี่ยหลักการคือว่าถ้าตัวนี้เราเลือกมาเราทําสีฟ้านะครับสีฟ้าคือขนาดซิเวอร์ที่มีขนาดเล็กเ,เรียกว่าประมาณสักร้อยนาโนเมตรแล้วก็เราทําให้เป็นแผ่นแบนแล้วตัดเป็นสามเหลี่ยมเมืม่อเราได้อุภาคขนาดนี้เนี่ยเราไปใส่ในน้ำเนี่ยจะเห็นเป็นสีฟ้า,า,าเพราะฉะนั้นเราก็ส่งเทคโนโลยีนี้มาใส่ ม,มารวมกันผสมกันแล้วบังเอิญว่าตัวสีฟ้านานโนัวซิวร์สีฟ้าตัวนี้เจาะฤทธิ์ฆ่าเชื้อได้ดีกว่าซิว่าทั่วทั่วไปนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะคะจุดเริ่มต้นจากข้าวข้าวของไทยนี่แหละใช่ไหมคะ,ะคโอ้โห,โโหไม่ธรรมดาเลยนะคะเรียกว่ามันเป็นเรียกว่าเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์เนาะเขาขอข,อขออย,า,ขออยายห่หน่อยหนึ่งเพราะบางท่านก็จะใจิดว่าเอาเอาเข้าวมาทําแต่จริงเนี่ยข้าวเนี่ยเป็นอาหารเลี้ยงแบคทีเรียและให้แบคทีเรียสร้างเส,ส้นใยมา<อ>ยจะไม่ใช่เส้นใยจากข้าวนะครับโอเคโอ้โหเข้าใจชัดเจนเลยค่ะเป็นเรียกว่าอาหารของ แบคที ria นั่นเองนะคะโอ้แต่ว่าทําให้เกิดเป็นประโยชน์นะคะตัวนี้สามารถจะมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะวัสดุปิดแผลเนี่ยคือถ้าเรามองถึงสำลีที่เราใช้อยู่เนี่ยมันคล้ายๆกันนะถ้าสำลีเนี่ยเราไปจุ่มน้าเนี่ยเราแบบจะชุ่มน้ําเลยจะเกิดการแช่แล้วก็แห้งแห้งเร็วนะแต่ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันาย่สำลีแต่ว่าแน่นกว่าสำลีเหมือนมันมันพอละเอียดเลยใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไปจุ่มน้ำเนี่ยก็มีความชุ่มชื้นไม่ชุ่มแต่ว่าก็มีความชื้นที่พอเหมาะแล้วเก็บความชื้นได้นานค่ะแล้วจริงๆแล้วแผลเนี่ยแผลของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ร่างกายก็มีความเชื้อนอยู่เนี่ยแผลจะหายดีเนี่ยในระดับที่มีความเชื้นที่พอเหมาะนะถ้าเขาไม่แผลแห้งเนี่ยจะหายาช้ากว่าแผลที่ยมเชื้นที่พอเหมาะแต่ถ้าต้องตต้องไม่ชุ่มฉ่ำเกินไปเพราะฉ่ำเกินไปเนี่ยแผลจะเกิดการแฉะและเกิดการเน่านะครับเพราะนี้ก็จะเป็นตัวที่ว่าในเมืองน,นอกเนี่ยเขามีเขาเขาเขายอมรับในทางการแพทย์ยอมรับว่าการให้แผล ความชุ่มชื้นในแผลที่พอเหมาะเนี่ยจะสามารถที่จะให้แผลหายปอดได้เร็วขึ้นห้าเท่านะได้จากสัตว์นี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำมาก็คือทําแผ่นปิดแผลให้มีความชื้นที่พอเหมาะที่อยู่ออกเก็บได้นานไอ้สองคือว่าบางครั้งเนี่ยแผลเราเนี่ยจะไม่สะอาดก็มีตัวซิวานโนยเพราะว่าบางบางทีเนี่ยเราใส่ไปในแผลจะมีเชื้อมีต่างมานะ ทําให้แผ่นแผ่นปิดแผลติดเชื้อได้สันดีะแล้วก็ทําให้ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้การสมานแผลดีขึ้นแล้วก็ช่วยให้แผลสะตาดด้วยโอ้สุดยอดเลยนะคะเรียกว่ามีหลายคุณสมบัตินะคะอยู่ในตัวนี้อย่างวัสดุปิดแผลอันนี้มันเหมาะกับแผลในลักษณะไหนคะคือว่าคือแผลเนี่ยต้องต้องคงจะต้องไม่ป็นแผลแผลคงไม่แผลแฉกนะเพราะเพื่อความเชื่อมเชุ่มเชื้ออยู่แผลที่เป็นแผลเรื้อรังก็จะเป็นข้างจะจะดีนะพอจะดีเหมือนต้องอยู่ตรงนี้แหละตลอดเวลาแต่ ใช่จะไปเพื่มไม่รักษาไม่หายบางทีแผลที่อย่างแผลไฟไหม้น้มร่่งแผลที่เป็นแผลลึกๆแผลที่รักษานานๆแล้วไม่หายเนี่ยเดี๋แม้แต่แผลทีเ่เราเคยมีการทดสอบนะช่วงที่เราทดสอบน,ะนั้นเขกเ็มีแผลทางด้านวกช่วงแผลเบาหวานมาเยอะ,ะก็ทำให้ก็สามารถรักษาได้ได้หายเร็วขึ้นกว่ากว่าที่เขาเคยใช้อยู่ลักษครนีค่ะ น่าสนใจมากนะคะเรียกว่าคุณสมบัติยอดเยี่ยมขนาดนี้นะคะจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมถึงได้คว้ารางวัล PM Award ประเภท Best Innovation มาได้นะคะในสาขาสินค้านวัตกรรมทั่วไปนะคะขอถามคุณอดศรเพิ่มเติมค่ะว่ารู้จักรางวัล PM Award เนี่ยได้ยังไงคะทำไมถึงสนใจที่อยากจะนำเอาตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยมาส่งประกวดอะคะพราจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เห็นข่าวรางวัล PM Award มาทุกปีนะที่ <ฮะ S 2> ผ่านะก็ แต่ว่าก็ไม่ทราบรายละเอียดถึงเรื่องกติกาเงื่อนไขหรือคุณสมบัติที่สามารถที่มาสมัครได้เข้เขาใจว่าคือเป็นลักษณะของการให้รางวัลกับบริษัทที่มีทําเรื่องของการส่งออกอย่างอย่างเดียวดีเดะแล้วก็พอ,พอดีเราก็มีการทําเรื่องอินโอนิชันอยู่แล้วก็มีการเราก็ทราบข่าวจากทาง เอเที่เรามีการทํางานร่วมกันอยู่เนี่ยก็บอกเออมีรางวัลนี้อยู่ด้วยแล้วก็เกิดความสนใจว่าเออถ้าทางเรื่องอินโนเวชันเนี่ยเราจะมีโอกาสที่จะมามาร่วมแข่งขันด้วยแต่ถ้าเอ็กซ์พอร์ตเพราะเราเริ่มเพิ่งจะทำเรื่องเอ็กซ์พอร์ตเอ็กซ์พอร์ตเราจะยังไม่ได้มีความโดดเด่นมากนังแต่เรื่องอินโนเวชันเนี่ยเราเชื่อว่าเราทำมานานพอสมควรนะ็เลยก็เลยสนใจที่จะมาเข้าประกวดในกลุ่มของในรางวัลประเภทนวัตกรรมตรงจุดนี้ครับจุดยอดเลยค่ะก็อย่างที่หลายคนอาจจะกลัวเนะ ว่าเอต้องส่งออกอย่างเดียวหรือเปล่าไม่นะคะจริงๆเราเปิดโหมดก็คือขอให้คุณเป็นสินค้าที่มีนวัตรกรรมแล้วก็มีลูกค้าอย่างอย่างอย่างของทางแบรนด์เนี่ยค่ะมีตลาดไหนบ้างคะที่ที่เริ่มมีการขยายออกไปแล้วค่ะ ครับจริงๆเราเริ่มทำการสอนประมาณสองสองสองปีที่แล้วโดยที่ได้รับความสับสนจากทางเ t <c oughs> <c oughs> ียทอพกระทรวงการค้าระหว่างประเทศเพราะ <c oughs> เพราะว่าผมเองก็เป็นตอนนี้ขณะนี้ผมเป็นประธานกลุ่ม <c oughs> ผู้เป็นเครื่องแพทย์ด้านุสภาพ <c oughs> สภาสากลประเทศไทยนะ <c oughs> เราตั้งกลุ่มนี้เนี่ยมาเมื่อสี่ปีแล้ว <c oughs> ซึ่งมีท่านประธานท่านเดิมเนี่ยตั้งแล้วก็เราก็ช่วยกันทำงานเท่าตอนนี้เป็นวาระที่ผมมารับผิดชอบในปีนี้แต่ว่าในช่วงช่วงนั้นเนี่ยที่เราตั้งในช่วงนั้นเนี่ยเราก็มี พยายามที่จะรวมกลุ่มผู้ผลิตเครื่องแพทย์ในสุตสาหกรรมเนี่ยแล้วก็มีติดต่อข,ขอความช่วยเหลือจากทางเวทีทางทางองค์การนิตว่าเรื่องของการการจัดบริเัทแมทชิ่งกับทางประเทศลูกค้าหรือว่าไปออกเป็นรถโชว์หรือว่าจัดประชุมกับทั้งลูกค้าซึ่งในสองปีแรกที่ตั้งเนี่ยเราเน้นในตาดเอ็มเอ็มซีเอ็นบีแล้วก็ค่อยขยายออกมาทางด้านอาเซียนนะครับ ซึ่งเพราะงะั้นในในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะออกไปตลาดอาเซียน MM ต,ต้นอีกสองปีนึงซึ่งฟีดแบ็เป็นไงคะเขาชื่นชมยอมรับฟีดแบ็ค่อนข้างดีครับะนะฮะเพราะว่าเพราะจริงๆเนี่ยในสตาร์เซมวีเนี่ยอะโดยเฉพาะ Star C M MM เนี่ยเขาจะชอบสินค้าไทยมากมนะเขาจะชื่นชมสินค้าไทยก็ถ้าเราเขาจะชอบมากกว่าสินค้าทางด้านทางประเทศจีนเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ไปก็ได้การตอบรับที่ดีก็ต้องขอบคุณทาง BTP ที่ได้นำเรา,เาได้ลูกค้าใหม่ๆม,มานะครับตรงจุดนี้ค่ะเรียกว่าอุตสาหกรรมของธุรกิจการแพทย์ของเราเนี่ยยังมีอนาคตนะคะ,คะใช่ไหมคะแล้วก็ยิ่งมีโอกาสไปหาตลาดใหม่ๆแล้วเขาเชื่อมั่นในสินค้าเรายิ่งได้รางวัลการันตียิ่งแต,แต่ขอขอเสริมหน่อยกรับเพราะอื่ตลาดเ,เรื่องของเครื่องแพทย์เนี่ยอาจจะไม่อาจจะแตกต่างจาก สินค้ากลุ่มอื่นเพราะสินค้ากลุ่มเพื่อแพทย์เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีกฎหมายบาบังคับมาตรวจสอบตัวอเยอะต้องมีมาตรฐานต้องมีการขึ้นทะเบียนกับทั้งออยของแต่ละประเทศต้องมีหลายอย่างเพราะฉะนั้นการการเข้าในแต่ละประเทศเนี่ยคงจะต้องค่อยๆเข้าไม่สามารถเทียีรดยละเอียดกับแต่ที่ผ่านมาเราก็พยายามเทียะไปทีละประเทศทีละประเทศแล้วสามีนะครับสุดยอดเลยค่ะทราบมาว่าพอ ก่อนที่จะสมัครประกวดเนี่ยค่ะมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะในการขอรับรางวัลเพียโมะในครั้งนี้ค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆนะครในช่วงต่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาเ,เราลงทุนทําเรื่องอาารดีในการพัฒนาค,คิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาตอดเวลาโดยเริ่มจากเรื่องของการผลิตไหม้แผลนะเราก็เป็นไหม้แผลทําไหม้แผลแบรนด์ไทยไลายแ,และายแรกตอนนี้เป็นลายเดียวอยู่เป็นของศิกาไทยนะแล้วก็มาสู่เรื่องนวกรรมตัวนี้คือนาโนโน,นะ,ะเรื่องของกลุ่มบูริปอนที่ได้รางชาเลือดรางวัลนกรรมแห่งชาติ เราเป็นการชนะได้รางวัลเหรียญทองสบิต,ตนานาชาติที่เจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับออแล้วก็ได้รับการบรรจุเข้าไปในบัญชีวัตกรรมไทย3ผลิตภัณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนี้เราทำมาเนี่ยเรามีการทําอย่างต่อเนื่องอแล้วก็สิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเตรียมเนี่ยก็คือการเตรียมเอาเหมือนกับ ตำนานนะฮะของกรรมาที่เราเคยทำมางานความดีต่างๆที่เราได้ทำมาทั้งหมดเนี่ยค่อยมาร้อยเรียงมาเอาเรื่องเอมาร้อยเดยเพราะทุกอย่างทำมาเรามีระบบที่เรามีการเก็บเก็บได้ข้อมูลเก็บต่างๆเพราะฉนการเอาข้อมูลเนี่ยมาต่อมามาเรียงเป็นเรื่องแล้วก็มีหลักฐานที่มานำเสนอนะทำให้เราเข้าสู่ตรงจุดนี้ได้ครับ ย่อเลยค่ะก็เรียกว่าไปคว้ารางวัลมาจากต่างประเทศก็มากนะคะพอมาวันนี้มาสมัครในประเทศเนี่ยกรรมาการไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าสินค้าเนี่ยเรียกว่าได้รับการการันตีจากหลายสถาบันนะคะแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้นะคะที่รางวัล PM Award ของเราค่ะ,ะงั้นถามต่อนะคะว่าคิดว่าประโยชน์ของรางวัล PM Award อะคะที่มีต่อธุรกิจเนี่ยมีคุณค่าหรือมีประโยชน์มากน้อยอยังไงคะครับคงมีเชื่อว่าประโยชน์มากครับ เปิเรื่องยิ่งเรื่องของการสร้างสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะทั้งลูกค้าในประเทศซึ่งลูกค้าในแ angi เราส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นลูกค้าโรงพยาบาลเป็นคุณหมอนะมีทูบีได้มีทูบีแล้วก็เป็นคุณหมอเป็นโรงพยาบาลก็ต้องมีความเชื่อมั่นของสินค้าที่จะใช้ก็คงจะสร้างความท่นลูกค้าได้แล้วอย่างในเรื่องในแง่ลูกค้าต่างประเทศเนี่ยรัฐบาลก็เหมือนว่ารัฐบาล ออกสวีดีให้ว่าเออบริษัทนี้เป็นบริษัทที่มีคุณภาพนะสร้างสินค้าที่มีนวัตกรรมนะเป็นการันตีให้เราไม่ต้องเป็นเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าทีนี้ในแง่บริษัทเองในอันหนึ่งที่ได้เนี่ยคือเรามองว่านี่เป็นรางวัลเกียรติยศาบริษัทเป็นการเพิ่มภาพลักษณ์แล้วก็เพิ่มแวรลูบริษัทขึ้นมาอันหนึ่งคือก็เป็นกําลังใจให้กับคณะทำงานที่ได้ได้ได้ทำมาเขาได้รางวัลมาเนาะงนก็ได้รางวัล พาะนาง,งานเองเนี่ยเขามีความภูมิใจเพราะว่าเออบริษัทได้มีการสร้าง ่างใหม่ๆซึ่งเป็นนวัตกรรมแล้วก็ได้รางวัลจากหลายรางวัลจากในประเทศต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาก็อยากมีส่วนร่วมในการร่วมพัฒนาสร้างงานต่างใหม่ๆที่ออกมาให้กับบริษัทนะครับส่วนส่วนทางด้านของซัพพลายเออร์เองนะเลยคู่ค้าคู่ค้าก็มีความเชื่อมั่นเออก็อยากจะเสนอสินค้าอยากจะหาวัตถุดิบดีๆให้เราอยากจะมีส่วนร่วมในการทํางานกับเราลักษณะนี้นะก็เป็นสิ่งที่สิ่งที่เ เป็นประโยชน์กับเราข้างมาก <Okay. S 1> และอย่างหนึ่งผมคิดว่า ภาครัฐเองเนี่ยก็อยากสนับสนุนเราในงานต่างๆภาครัฐทั้งใระทรกระทรวงต่างๆที่ช่วยกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้วันนี้เนี่เรามีวันนี้ได้ก็มีเรื่องของทางภาครัฐช่วยสนับสนุนครับสุดยอดเลยค่ะเรียกว่าเป็นรางวัลน,นะคะที่รวบรวมเอาหลายๆทุกความร่วมมือนะคะแล้วพอจนวันนี้ที่แบบสูงสุดได้รับรางวัลเนี่ยมองย้อนกลับไปทุกคนที่มีส่วนร่วมในการที่สร้างทั้งธุรกิจเองทั้งทําให้ธุรกิจยังยืนยืนต่อไปได้อีกยิ่งขึ้นไปนะคะก็ เรียกว่าก็มีคุณค่าม,มากๆเลยจริงๆนะคะสำหรับรางวัลเพเมอร์อวอร์ดค่ะน่าจะมาช่วงท้ายแล้วนะคะอยากให้คุณอดิศรน,นะคะฝากคําแนะนาค่ะให้กับผู้ประกอบการนะคะที่ปีนี้เขาอาจจะสมัครแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้รับรางวัลนะคะหรือว่าคนที่ไม่เคยรู้จักรางวัลน,นี้เลยแล้วก็สนใจอยากที่จะเข้าร่วมในปีหน้าค่ะครับก็บอยากฝากว่ายิงงเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะแข็งแรงมั่นคงเนี่ยค,คนไทยต้องช่วยกันครับยิ่งวิกฤต โควิด1 9ในช่วงนี้เนี่ยเราไม่รู้อยู่นานแค่ไหนแล้วอยู่เรานานแค่ไหนแล้วก็เราจะฝากปันันแค่ไหนปัญหาทางด้านกวามสามารถในการแข่งขันของประเทศนะออแล้วก็อะไรหลายอย่างเนี่ยเราคงต้องมาช่วยกันมากขึ้นคนไทยคงต้องยิ่งต้องมาช่วยกันนะใช้สินค้าไทยนะครับและผู้บริโภคไทยเองเนี่ยก็ต้องช่วยกันร่วมมือพัฒนาคุณภาพสินค้าไทยให้มีคุณภาพมีมาตรฐานสูงขึ้นนะ แล้วก็เพิ่มลงทุนานด้านอเอนดีเพราะว่าเราจะต้องสร้างสินค้าใหม่ๆม,มากกว่าจะเป็นอยู่กับไรายได้เดิมๆแบบนั้นดังนั้นลองสร้างสุดค้าขายที่แตกงแล้วก็พยายามยึดซ้ำการส่งออกนะครับดะงนั้นถ้าเราถ้าเราทำได้เนี่ยเราก็เข้มแข็งประเทศไทยก็มีความมั่นคงและยัง่งยืนได้ครับล้วก็อย่าลืมนะฮะว่าเราทำพยายามทำเรื่องมาตรฐานแล้วเนี่ยเราควรจะ สร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็ทำมาตรฐานศึกษาเรื่องการจดสิทธิบัตรแล้วก็พยายามเรื่องเรื่องของปกป้องตัวเราเองเรื่องของเครื่องหมายการค้านะ,ะจุดนี้นสิ่งที่เราช่วยเราได้นะครับกับจริงจริงยในการทํานวัตกรรมของเราเนี่ยการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆกันมาเนี่ยเ,เราเริ่มจากตลาดเราเริ่มจากการมองว่าเออลูกค้าต้องการอะไรคนใช้ปัญหาอยู่ตรงไหนเราเริ่มจากปัญหาแล้วก็ยากของตลาดว่า ถ้าตลาดตัวนี้จะทำาอะมาแล้วเนี่ยมีจะมีคนซื้อไหมอือคือผมมองว่าคือผมเคยเคยเคยได้มีเอ่อเคยไปงานวิจัยกันต่างอันมาแล้วมีคำคำอย่างที่ผมชอบคับว่าการการเลือกงานวิจัยออกมาเนี่ยเอ่อเราจะต้องทําโดยใช้คาสามคาคือทําได้จริงนะครับทำไอเดียนี่ทําแล้วเกิดได้จริงสองทแล้วสามารถชนะต้องชนะได้ชชะ หรือว่าสามารถที่ให้ให้คนชาตัวเองได้นะครับแล้วก็สามคือขนาดตลาดที่ใหญ่พอนะเพราะฉะนั้นเรื่อยๆทำตัวเราเรื่องเล็กตัวเล็กแล้วสามีก็ไปเรื่อยๆนะมีสามคำท,ท,ที่ที่ใช้อยู่ตรงน,น,นี้นก็จะพยายามที่จะทําสินค้าจากจากความต้องการของตลาดเพราะเรามีทีมงานที่อยู่กับตลาดอืะเรามีทีมขายที่อยู่ตลาดอยู่หมออยู่โรงพยาบาลหรือว่าปัญหาโรงพยาบาลคอะไรปัญหาอะยตรงไหนใช้มากอืเราเลยจริงเราพยายามจะบอกว่าจริงๆเนะี่ย เราจะคิดของใหม่ขึ้นมาได้อาจจะไม่ได้ทุกวันแต่จริงๆของที่เราใช้อยู่เนี่ยในในประเทศเราเนี่ยเราก็นําเข้ามาเยอะ,ะสิเราสิ่งที่เราทำสงังเกตว่าพันธ์ที่เราทำมาส่วนใหญ่เนี่ยเราทาสินค้าที่คนไทยทําไม่ได้อเพื่อไปให้เดาแทนการน,นาเข้าสินค้าที่นําเข้าตลอดเวลานะตราตัวที่เราทําสามารถทํานวัตกรรมได้เพิ่มขึ้นเนี่ยท,ที่ใหม่กว่าของของของกฎที่มีเนี่ยมันก็เป็นแน่นตองของเราขึ้นมาแต่อย่างน้อยสมมติว่า เครื่องแพทย์เนี่ยเราเป็นยังนําเข้ายังเป็นใช้ของนําเข้าอยู่เยอะมากเลยมีช่องว่างแต่สามารถทให้ลดการนำเข้าได้แล้วถ้าเราทำแล้วเนี่ยเราใช้ในประเทศได้ดีแล้วเนี่ยเราสา่งรถกได้เราก็ส่งออกได้สร้างรายได้ให้กับประเทศได้ในช่วงนี้สุดยอดเลยค่ะเรียกว่ามันไม่ได้ ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากถ้ามีการเตรียมพร้อมนะคะแล้วก็กําหนดเป็นเป้าหมายของบริษัทเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่พูดว่ามันไม่ใช่สําเร็จแค่บริษัทบริษัทเดียวนะคะแต่มันคือภาพของประเทศด้วยที่ว่าเราได้มีการนําเอาเนี่ยจากสิ่งเล็กๆน้อยๆน,นะคะทั้งวัสดุวัตถุด,ดิบที่เกิดจากบ้านเราแล้วก็เทคความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ทําให้เกิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจขึ้นมาได้นะคะอฟังแล้วดิฉันคนลุกก็ขอบคุณมากนะคะสําหรับคุณเพศสัชกรอดิศรอ,อาภาสุธิรัตน์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทโนวาเทคเฮลท์แคร์จำกัดค่ะจะเห็นได้เลยนะคะว่าเพียงแค่วัสดุปิดแผลเนี่ยนะคะแต่เรียกว่ารวบรวมเอาสารพัดเทคโนโลยีนะคะงานวิจัยอะไรต่างๆนะคะทั้งไบโอเทคนาโนเทคนะเค,ะคมีคอลเทคนะ,คะและนี่ก็คืออีกหนึ่งนวัตกรรมทางการแพทย์นะคะที่เรียกว่า ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าไทยค่ะถ้าเราทำธุรกิจในยุคนี้นะคะถ้าไม่อยากแข่งขันด้วยราคาก็ต้องแข่งขันด้วยคุณภาพของสินค้าแล้วก็อย่าลืมที่จะใส่นวัตกรรมลงไปนะคะอย่างผลิตภัณฑ์ของบริษัท n โนวา i c Healthcare จำกัดเนี่ยค่ะนี่นะคะก็คือเป็นอีกหนึ่งผลสำเร็จเลยนะคะที่เรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังของเราในวันนี้แน่นอนค่ะ ก็บริษัทนะคะที่ได้รับรางวัล PM Award ในปีนี้เนี่ยยังมีนะคะแง่มุมในเรื่องของนวัตกรรมอีกมากนะคะขอให้ผู้ที่สนใจนะคะที่จะหา ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการนำเอานวัตกรรมมาปรับใช้กับธุรกิจเนี่ยเข้าไปเซิร์ชดูได้นะคะที่เว็บไซต์ w w r l d w p m a w a r d c o m ค่ะในนั้นนะคะจะรวบรวมตัวอย่างของบริษัทที่ได้รับรางวัล PM Award ในปีที่ผ่านมานะคะเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจเป็นไอเดียนะคะให้เราไปสร้างสรรค์ต่อนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจที่จะช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ของคุณเองนะคะเพื่อให้ได้รับความสำเร็จเหมือนอย่างแบรนด์ที่ผ่านๆมากันด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าโอกาสนะคะมีให้กับคุณอยู่อย่างเสมอนะคะเพียงแค่อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด u u s s r r i e นะคะพอดแคสต์ดีๆจาก DITP ค่ะสร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้านะคะวันนี้ดิฉันนะคะแล้วก็คุณอดิสรค่ะต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆเพิ่มเติมได้ที่ www.ditp.keydesign.com หรือสายด่วน1169